เย็นวานนี้ตำรวจสภ.ดอกคำใต้รับแจ้งเหตุไฟไหม้วัดแท่นคำตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาจึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลป่าซางเทศบาลตำบลห้วยลานจำนวนสามคันประดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไว้ให้ลุกลามโดยใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบ เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนื่องจากสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดพะเยามีอากาศร้อนอุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสทำให้เกิดความร้อนสะสมอาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเพลิงไหม้อย่างไรก็ตามต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง พันวิทย์อยู่ดีรายงาน จากกรณีก่อนหน้านี้ทางวัดหัวดงตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มีคำสั่งปิดตลาดผลไม้หัวดงที่อยู่ภายในบริเวณวัดเพื่อจะใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ของทางวัดโดยให้พ่อค้าแม่ค้าออกไปหาที่ขายใหม่ตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาซึ่งทางเทศบาลหัวดงได้มีการดำเนินการจัดสร้างสถานที่จำหน่ายสินค้าไว้รองรับที่บริเวณตลาดกลางผลไม้สินค้าโอท็อปของเทศบาลตำบลหัวดงขณะที่ทางคณะสงฆ์อำเภอลับแลได้มีการนัดหมายให้มีการประชุมที่วัดท้องลับแลอำเภอลับแลเพื่อแจ้งกับพระครูสุทธิศีลธาดาเจ้าวัดวัดหัวดงเจ้าคณะตำบลแม่พูนทราบว่าได้มีหนังสือจากสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ทางวัดหัวดงเปิดตลาดผลไม้โดยให้มีการค้าขายต่อไป ซึ่งจากกรณีดังกล่าวทำให้คณะศรัทธาวัดหัวดงที่เดินทางมากว่าร้อยคนเกิดความไม่พอใจที่จะเปิดตลาดอีกครั้งเพราะทางวัดต้องการจะสร้างกำแพงวัดและสถานที่จอดรถของวัดจึงไม่เห็นด้วยกับการเปิดตลาดผลไม้อีกครั้งหนึ่งจึงได้แสดงอาการโห่ร้องเนื่องจากไม่พอใจกับหนังสือที่ทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดสั่งการมาจนทำให้การแจ้งหนังสือดังกล่าวของคณะสงฆ์ต้องชะลอไปและจะต้องมีการนำเสนอต่อคณะสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณาใหม่อีกครั้ง นาคาคาระดำรายงาน นายสันติจตุพันธ์นายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากลและการอบรมโครงการสตรีอำเภอเมืองพัฒนาอาชีพสู่ความมั่นคงยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเทศบาลและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชาหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า โดยมีภาคส่วนต่างๆและผู้นำกลุ่มสตรีจากทุกตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นางพรสวรรค์รักภักดีประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์กล่าวว่าสืบเนื่องจากวันที่ แปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล ซึ่งทางคณะทำงานร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้กำหนดจัดงานโครงการสตรีอำเภอเมืองพัฒนาอาชีพสู่ความมั่นคงยั่งยืนขึ้นเพื่อให้สตรีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อีกทั้งแสดงพลังแห่งความรักสามัคคีซึ่งสตรีมีต่อกันในทุกหมู่บ้านตำบลโดยสามารถสร้างสรรค์เป็นผลงานด้านต่างๆและเพื่อพัฒนาและสร้างความเชื่อมั่นให้สตรีมีความเข้มแข็งเป็นฐานพลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหากับชุมชนโดยภายในกิจกรรมเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการมีวิทยากรสอนเทคนิคการสานตะกร้าและตกแต่งเพื่อพัฒนาให้สตรีมีอาชีพมีรายได้สำหรับการดำรงชีพและเลี้ยงดูครอบครัว ทีมข่าว Tiger News รายงาน นายเพียงการตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประธานในพิธีเปิดงานโอท็อปภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Shop Power ฟินเวอร์ทั่วไทยบริเวณพื้นที่ตลาดคลองถมสี่แยกกระชงตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยซึ่งจัดขึ้นโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมนี้โดยมีภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมพิธีเปิดงาน การจัดงานในครั้งนี้ได้รวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่ามรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ล้ำค่าจากชุมชนด้วยสุดยอดนวัตกรรมแห่งภูมิปัญญาจากทั่วประเทศไทยมาไว้ในงานเดียว โดยการจัดงานในแต่ละพื้นที่อยู่ภายในเต็นท์โดมขนาดใหญ่ติดแอร์มีสินค้าจากผู้ประกอบการมากกว่า สามร้อย รายสร้างความเพลิดเพลินใจให้กับผู้มาร่วมงานในการช็อปชมจิมอย่างมีความสุขทั้งอาหารเครื่องดื่มผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกและสมุนไพรส่วนบนเวทีมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมินิคอนเสิร์ตของศิลปินนักร้องพร้อมนำความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดมาสร้างสรรค์และร่วมกิจกรรมภายในงานยังสามารถลุ้นรับโชครางวัลพิเศษในทุกวันและรางวัลลัคกี้ดอประจำสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท กิตติพรดวงจันทร์รายงาน